กันแบ่งกันนะ
คุณแม่ยืนทางโน้นดูสิ
ก็แบ่งกันแบ่งกัน
ดูสิเขาจะกอดใครก่อนกัน
สวัสดีครับอากงอาม่าครับผม
อ๋อ น่ารักจังเลยอะลูก
น้องเงินเจ๊เจ๊เจ๊แบ่งฝากมาว่าให้กอดน้องเงินแทนหน่อย
ไหน
เจ๊แบ่งฝากมาจริงๆไม่ได้อยากกอดเจ๊แบ่งเขาขอมาว่าให้กอดเผื่อ
บอย ไม่มีในสคริปต์ ไม่มีในสคริปต์
ฉันหาโอกาสได้อีสานฉันละสิ
ไม่ควรทำแบบนี้พี่ขอแซนด์วิชสองคนเลย
นึกซะว่ากอดอากงอาม่าลูก
ค่ะยินดีค่ะ
ยังไงล่ะคะฉันงงเวทีไปหมดเลยเบื่ออีกคนออกแบบเวทีเนี่ย
อ่ะมายืน
จะยืนหันหน้าให้ทางนี้
ตกลงตกลงฉันควรจะไปทางไหนคะ
ทีนี้ จะยืนหันหน้าให้ทางนี้ก็หันตูดให้ทางนี้จะยืนจะยืน
เออ
เอางี้เอางี้ถ้าเราสัมภาษณ์ไว้เราก็ต้องเอาไว้คุยทางนี้ถูกไหมคะ
อ๋อ ค่ะ แล้วสุดที่รักของฉันล่ะ
สุดที่รักไปอยู่มุมนู้นรอ
ไปลูกไปโอ้
เดี๋ยวคุณแม่ไปคุณแม่ไปสัมภาษณ์เอง น้องเงินอยู่ทางไหนลูกน้องเงิน
เออ
น้องเงินอยู่ทางนี้นี่นี่นี่อ่าออกัสตรงไหนคะออกัสก็อยู่ทางนี้ อ๋อออกัสก็อยู่นี่เหมือนกัน
อันนี้ทางนี้เอง
เอางี้ คุณแม่
คืออย่างนี้นะคะ อุ้ยเอาทำไมเขาไม่ทำหน้าที่เธอฝั่งโน้นล่ะ
ของฉันไหมฉันกินก่อนไหมอะคนเนี้ย
เอาเหรอ
เราอยู่ด้วยกันมานานแล้วครับคุณบอย
เอาอยู่ด้วยกันมานานแล้ว
ใช่ครับผม อะไร
อ่ะ
อ่ะคุย
หันมาหันมาทางโน้นกินกันเองอีกแล้วค่ะโอ้ยเจ็บหัวนะคะ
เอายังไงเนี่ย
อย่าพึ่งผมยังไม่ได้ไป
มาลงมาข้างนี้
เอามาตรงนี้มาตรงนี้
เอามาข้างนี้หมดเลย เออ
พี่บอยถามไม่เยอะพี่บอยถามสั้นๆตอนหายใจรดกันเขินไหม ตอนหายใจรดกันเมื่อกี้ตอนรักเธอต้องเปียโนอ่ะ
มันเยอะจนหายเขินกันแล้วครับผม
อ๋อ
อะไรนะอะไรนะ
เขา love scene กันมาหนักมากจนหายเขินแล้ว
อ๋อหายเขินแสดงว่าคุ้นเคยกันแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
พี่ถามอะไรตรงๆหน่อยได้ไหมลูกคือ คือ แม่แม่ถามก่อนแม่ถามก่อนแม่ถามก่อนคือรุ่นแม่ไม่เคยเป็นอย่างนี้แม่ไม่เคยมีประสบการณ์เลยอ่ะแม่อยากรู้ว่าเออมันเสียวเสียวไหมลูก
คุณแม่อยากลองไหมครับผม
แม่อยากลองไหม ทำไมต้องถามล่ะลูก
ผมช่วยได้นะครับ
ทำไงล่ะ
ส่งพี่ๆไปครับผม
เหมามาทั้งฝูงนี่เลยเหรอ
ให้พี่สามคนเลยครับอยากเลือกคนไหนเลือกได้เลย
จริงเหรอ
แต่คนนี้เก็บไว้ก่อนครับผม
บอย ค่าตัวเนี่ยนะที่ได้มาไม่พอรักษาหูแตกนะ
นี่
แก้วหู
เมื่อกี้อยู่หลังเวทีบอกกัปตันฉันถามจริงๆเข้า love scene เข้าพระเข้านางกับพี่ไว้กี่รอบ นับไม่ถ้วนค่ะ แสดงว่าเอกอะไรอีผู้กำกับก็จะให้ประกบเข้าฉากพระนางตลอด
อ่า
แล้วก็น่าเบื่อพอกำลังจะเข้าพระนางก็เห็นปลาทอง
ห้า ห้า
อีผู้กำกับใจร้ายมากใจร้ายไหมเธอว่าใจร้ายไหม
ห้า
กำลังจะได้เข้าได้เห็นปลาทอง
แหม เมื่อกี้ก็ยังเหมือนกันเลยเหมือนจะชนจะชนกันยกเปียโนแหมอีกนิดเดียวเท่านั้นนะ
อ่ะไปบ้านนู้นบ้างบ้านนู้นบ้านนู้นหน่อย
เออถามเออป้านุชถามอีกคำหนึ่ง
อ่ะอีกคำหนึ่ง
ปากชนกันจริงไหมเนี่ย
จริงครับ ยังจำความรู้สึกได้อยู่ไหมพี่ ได้
จริงเหรอ คุณแม่เขาปากชนกันเลยนะ
เขาบอกไงฉันถึงหลบมานี่ไงฉันทนเสียวไม่ได้ตอนฟังอ่ะ
พี่ยิ่งศักดิ์คะ
ค่ะ
สำหรับน้องเงินเนี่ยอยากแก้มาก
ทำไมล่ะ
เจ๊แหม่มจอง
เอาเหรอ
เจ๊แหม่มดีเจเจ๊แหม่มจองบอกว่าห้ามลวนลามน้องเงิน
น้องเงินพูดให้ฟังไปเลยนะคะเผื่อเทปนี้มันจะไปถึงเจ๊แหม่มพูดไปเลยค่ะว่าเปลี่ยนใจไม่สนใจเจ๊แหม่มแล้ว
ครับก็ ก็อ่าตามที่พี่บอกแล้วกันฮะสนใจแต่ออกัส
ค่ะ
สนใจแล้วนะ
สนใจแต่ออกัสเหรอ
ดีดีนะ
ถามจริงๆเถอะค่ะหลังจากเรื่องนี้จบกันไปแล้วมีสัมพันธ์สวาทกันต่อนะคะ
ฉันว่าเขาไม่มีแต่อีพวกนี้อยากให้มี
อ้าวเหรอ
จริงหรือเปล่าล่ะ นั่นไงเออ
ไหนไหนไหนลองเข้าอยู่ใกล้ๆกันแบบเข้าพระเข้านางกันเซ
ต้องไปยืนทำไมไม่ต้องประกบตัวกันเลยดีกว่า ฮะ
ประกบกันแบบนั้นเลยเหรอ
ครับผม
เหรอแล้วหายใจรดกันแล้วรู้สึกยังไง
ก็ตื่นเต้น
เอาตื่นตื่นเต้นเออตื่นเต้นโอเคนะ
ออกการพูดน้อยจังเลยลูกตื่นเต้นเหรอคะ
ครับก็
ตื่นเต้นเหรอจ๊ะ
ก็อุ่นครับเวลาอยู่กับเงิน
อ้าว รู้สึกอุ่นเหรอ
ดีอบอุ่นอบอุ่น
เออ
แต่ฉันว่านะคะคู่นี้ก็ดูน่ารักดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
กัปตันมายืนตรงนี้ลูกครับอันนี้ก็กิ๊กเก่าเขาเหมือนกัน
ค่ะมายืนนี่ลูกมานี่เลย มานี่มานี่
อย่างนี้โอไหมคู่นี้โอไหม คู่นี้ไม่โอเหรอ
ไม่โอแล้วเหรอ
อ๋อ โอไหมคะ
เออ
อาไป
เงินกับกัปตันไม่โอเหรอ อ๋อ ต้องกัปตันกับไว้ใช่ไหมคะ
อ้า
อ๋อ
เอ้ยไม่เป็นไรเว้ย
อันนี้อันนี้น่าอ่านเลยนะ
คุณแม่ขาเปลี่ยนไปคุยทางนู้นบ้างทางนู้นอารมณ์เสียแล้วค่ะอ่ะกัปตัน
ค่ะค่ะไปหาไปทางโน้นดีกว่าเออ
เอาอย่างนี้ฉันรู้พวกเธอรอช็อตอยู่เมื่อกี้ตอนโชว์อ่ะมันถ่ายไม่ชัดเธอไปตรงนู้นหน่อย
เอามา
อ่ะเอาเธอสองคนมานี่อ่ะคู่นี้หน่อยอ่ะเธอให้ถ่ายกันให้กระหน่ำเลยอ่ะ อ่า
โอ้
พอใจไหม อ่ะคู่นี้คู่นี้โพสให้เขาถ่ายหน่อยพอใจ
เอามาเลยค่ะโพสค่ะ
อ่า
ดูสิ
เธอ เธอยอมเขาได้ยังไงคู่นู้นเขาแบบนี้เธอยอมเขาเหรอ
ใกล้ ใกล้ใกล้ใกล้หน่อยค่ะใกล้หน่อยค่ะ
พูดเลยครับว่าคู่ผมกินขาดครับ
เธออย่ายอมเขาเธออย่ายอมเขา
คือมันใกล้ไปแล้วอีกนิดนึงก็คือต้องจูบกันแล้วไหนไหนก็มาแล้วก็ทำให้เขาดูกันไปเลยดีกว่านะ
อ่ะพอใจหรือยังคะ
อ่าโอเค
อ่ะฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง
โอเคแค่นี้ค่ะ
อาถ่ายให้จุใจนะยะ ท่าเดิมเลยคุณแม่คะเขาท่าเดิมเลย
ใช่
ท่าเรียกคะแนน
ต้องเปลี่ยนท่าฮะ
ต้องเปลี่ยนท่าสิคะ
ท่าไหนดิ
มีท่าอื่นไหมคะลูก
มันเอาอีกแล้วเหรอกอดกันอีกแล้ว
ทำไมเธอไม่ชินหรือจะถึงจะกอดกันทั้งเรื่องเลย
มามางั้นเราก็กอดกัน
แต่
เอะอะก็ปลาทองปลาทอง
บอยแต่ฉันว่าถึงแม้มันจะเป็นการแสดงมันจะเห็นสองตัวนี้หน้ามันแดงนะ
อะไรนะคะ
เหมือนมันมีฟีลลิ่งยังไงก็ไม่รู้แหละ
เหรอคะ
อ่า ฉันว่ายังไงต้องมีความรู้สึกล่ะ
อะไร เอาฝั่งนี้เทฉันฝั่งนี้ไม่เจอกับฉัน ไม่ใช่
อ่าลูก
ทำไมต้องเข้าข้างหลังกันด้วยไอ้พวกนี้
โอ้ย เขาบอกให้ถ่ายรูปไม่ได้ให้มาขี่กัน
ครั้งนี้ผมยอม
ฮะ
ยอมไปก่อนครั้งนี้
ยอมแพ้
ใช่ครับ
เงินยอมเหรอคะ
แต่ จริงๆก็ไม่ยอมหรอกฮะเดี๋ยวรอก่อน
อ่า
รอก่อนใช่ไหมออกัสที่รัก
ค่ะ
อ่ะสี่คนนี้ยืนรอก่อนเดี๋ยวฉันมีผู้ชายอีกสี่คนต่อไปมา
อ่ะ อ่ะโพสตรงนี้ไปนะอ่ะเอาสี่คนดีกว่าอาจจะละกัน